พอดีมีเวลาพัก 45 นาทีนะคะ พี่นาก็ขอขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่ง ก็ไม่รู้จะได้ยินเสียงกันไหม น่าจะได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวนะแป๊บนะ ได้ยินเสียงเลย ก็พัก พอดี คือ ก็ ก่อนทานเช้านะพอดีมันมีช่วงรอนะคะ รอเข้างานตอนอีกทีเนาะเพราะพี่นาเข้างานมาตอนตี 5เนาะก็เลยพัก2 ชั่วโมง พักชั่วโมง พัก 45 นาทีไม่ใช่2 ชั่วโมง ก็เลยพาเพื่อนๆเดินดูอะไรเรื่อยๆไปก่อนเนาะโอ้ยเปียกเท้าเปียก สวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่นาด้วยนะทุกคนนี่จะให้ดูป่า คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ สั่งเสื้อให้แล้วนะคะ ได้ยินเสียงพี่นาไหม คุณสมศักดิ์ขาได้ยินเสียงไหม นี่ คนล้มอย่าข้าม แต่ต้นไม้ล้ม ใครก็ได้ช่วยตอบหน่อยเนาะยังค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปทานอาหารเช้า คุณสมศักดิ์ได้ยินเสียงพี่นาไหมเนี่ย พี่นาไม่แน่ใจว่าพี่นาใส่หูฟังแล้วมันจะได้ยินไหมเนาะก็เดี๋ยวเดินไลฟ์สัก20 นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้าโอ้โหเดินตรงนี้โอ้ตายตายตายน้ำค้างมันลงสวัสดีจ้าพี่นาพาเดินหน่อยอย่าเพิ่งเวียนหัวนะ ก็เลยว่าจะมาไลฟ์ตรงนี้เนาะช่วงรอเข้างาน8 โมงเช้า พักเบรกนิดนึง เดินมาดูตรงนี้ โอ้ยโอ้ยน้องผัดไทยจ๋าสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาเที่ยวสวีเดนกันมา นี่จะให้มาดูความสวยของ อันนี้ชอบมากเลยทุกคน ตรงนี้จะเป็นอะไรที่ชอบมากเลย เพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันจะสวยเดี๋ยวนะจะให้ดูความชัด เห็นไหมเนี่ยสวยไหมทุกคน ใครแคปได้แคปนะ เนี่ยสวย เนี่ยตรงนี้จะสวยมากเลย เห็นปะเนี่ยตรงนี้ชอบมาถ่ายชอบมายืนดูอะตรงนี้ในน้ำก็มีปลานะทุกคนไม่ใช่โทรศัพท์ตกไปนะ ก็ฝากช่องคุณผัดไทยสวิสด้วยนะคะ อินสวิสด้วยนะคะ นี่สวยไหมทุกคนแคปได้นะ ใครจะแคปแคปได้นะ พี่นาจะนิ่ง ๆ ให้ สวยเนาะเดี๋ยวพอช่วงพอถ้าอากาศมันร้อนขึ้นน่ะเขาก็จะเอาปลาแซลมอนน่ะปลาแซลมอนมาปล่อย ให้เด็กๆตกกันแล้วก็เปิดเขาเรียกอะไรอ่ะ ขายบัตร แต่ใช่เหมือนทุ่งนาเลย แต่ว่าจริงๆมันเป็นต้นสน มันเป็นต้นสนหมดเลยเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยผัดไทยเพิ่งตื่นใช่ไหมพี่นาเข้างานตั้งแต่ตี 5ละ เข้างานตั้งแต่ตี 5แล้วก็เลย ก็รีบวันนี้รีบพอดี เดี๋ยววันนี้จะเลิกไว เพราะว่าจะเข้างานไวแล้วก็จะเลิกไวเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไป น้องอ้ำจ๋าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคิดถึงคิดถึงแน่น้องอ้ำสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นะ พาเดินดู ดอกไม้ ยังพอมีเวลานะอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะจะพยายามถือช้าๆ เดี๋ยวเดินไปข้างบนเนี่ย เราเดินบนนี้นะ โอ้แต่ว่าเดินบนนี้เท้าเปียกแน่เลย โอ้ยน้ำค้างเยอะมากเลย น้องอ้ำจ๋าคิดถึงนะคะน้องอ้ำพี่นาไปจอบอยู่นะ อันนี้คือโรงหนังนะ โรงหนัง เล็กๆ